สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาแนะนำเทคนิคการจับกรรไกรอย่างมืออาชีพ เพื่อทำให้การตัดผมเป็นเรื่องง่าย
อย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่ง และเลือกทั้งหมดเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ
ใกล้ให้เห็น
ดูบรรยากาศในการเรียนกันบ้างครับ
อ่าซูมมาป๋าเราหน่อยอ่าป๋าโชว์ลีลาหน่อย อ่าให้เห็นหน้าก่อน ให้เห็นหน้าหน่อยเออว่าเออ หลากหลาย อ่าเกิดความ คล่องแคล่ว นิ้วโป้ง ใส่ในรูที่ไม่มีหางนะครับ นิ้วนางครับก็คือใส่ในรูที่มีหาง นิ้วก้อยวางไว้บนหางกรรไกรนะครับ ตัวกรรไกรนะครับ ให้ดึงนะครับให้เลยข้อที่สองของนิ้วชี้เข้ามาครับนิ้วชี้กอดไว้นะครับ เวลาเราฝึกนะครับ นะครับเราฝึกง้างกรรไกรให้กว้างๆครับนะครับแรงๆนะครับ แล้วเราฝึกให้นิ้วโป้งนะครับขยับนิ้วเดียวนะครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ ฝึกได้ทั้งหงายมือนะครับ แล้วก็คว่ำมือนะครับ ในการใช้กรรไกรนะครับเราจะมีจังหวะนะครับในการใช้ครับก็คือจังหวะที่เราจะตัดครับก็คือง้างเข้านะครับ งับออกนะครับ ง้างเข้างับออกนะครับ จังหวะที่เราตัดครับ ไม่ว่าจะเป็นการ texture นะครับนะการ texture สับขนานหรือตัดแบบซิกแซกแบบฟันปลานะครับ ก็จะดูสวยงามดูนิ่งนะครับ ทีนี้ต่อมาเราเมื่อเราฝึกจับได้แล้วนะครับเรามาฝึกเก็บกรรไกรบ้างนะครับ กรรไกรก็มีวิธีการเก็บสองอย่างก็คือนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับก็คือ เรา ใช้นิ้วโป้งนะครับกำหนีบไว้นะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับกำไว้นะครับ หรือเราจะฝึกซอยที่นิ้วเราก็ได้นะครับ นะครับ กรรไกรนะครับให้เอียงเข้าหาตัวเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้ไปตัดนะครับตรงนิ้ว กลางนะครับ หนึ่ง สอง สามเก็บนะครับ เมื่อเราฝึกแบบนี้ได้คล่องแล้วนะครับ เราก็จะฝึกการเก็บแบบสะบัดข้อมือนะครับเก็บเข้าไปนะครับ หนึ่งสองสามเก็บนะครับ หนึ่งสองสามเก็บ ครับให้เราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เรานะครับชินกับจังหวะเข้าออกของกรรไกรนะครับไม่ว่าเราจะใช้ท่าไหนนะครับใช้กับหวีนะครับ หรือตัด เส้นผมก็จะลักษณะเดียวกันนะคือง้างเข้างับออกง้างเข้างับออกนั่นเองนะครับ คีบผมครับ เก็บหวีนะครับ เวลาเราเก็บหวีนะครับ เราก็เอานิ้วโป้งนะครับหนีบไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกตรงนี้เพื่อที่จะ ให้เกิดความเคยชินนะครับเพราะบางคนพอคีบผมเสร็จแล้วนะครับ เวลาจะเก็บหวีอ่านิ้วนี้ดีดแล้วนะครับกลายเป็นเกร็งนะครับเกร็งนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกแบบผ่อนคลายเวลาเราหนีบนะครับเราคีบเส้นผมให้นิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้ซ่อนนิ้วกลางเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้มีรูนะครับเพื่อไม่ให้ตรงโคนนิ้วเราเป็นรูนะครับถ้าเราเรียงกันครับ ตรงโคนนิ้วจะเป็นรูนะครับผมมันจะวิ่งออกนะครับ นะซ่อนลงไปนะครับ โค้งไว้นะครับหนึ่งสองสามเก็บนะครับ ฝึกให้เรามีความเคยชินนะครับแบบไม่ต้องเกรงนะครับ นะครับค่อยๆฝึกไปนะครับ นะครับค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ